รวมพระธรรมเทศนาหลวงพ่อวัดปากน้ำ วิสุทธิวาจา ญาณวิญญาณ ใจของธรรมกายเป็นอย่างไร ใจของธรรมกายมีอย่างเดียวกันเห็นจำคิดรู้ให้อย่างเป็นใจมีเห็นมีจำมีคิดมีรู้ รู้นั้นก็ตรงกับดวงวิญญาณ ไอ้คิดนั้นก็ตรงกับดวงจิต ไอ้จำนั้นก็ตรงกับดวงใจ ไอ้เห็นนั้นก็ตรงกับดวงกาย เห็นจำคิดรู้หยุดเป็นจุดเดียวกัน ก็มีความรู้นี้มันผิดกันตรงไหนมันเห็นเหมือนกันจำเหมือนกันคิดเหมือนกันรู้เหมือนกัน ผิดกันตรงนี้ พอถึงธรรมกายแล้วดวงเห็นขยายส่วนออกไปหน้าตักธรรมกายโตเท่าไหนดวงเห็นขยายออกไปวัดผ่าเส้นศูนย์กลางเท่านั้นกลมรอบตัว เมื่อดวงเห็นแผ่ออกไปเท่าใดแล้ว ดวงจำดวงคิดดวงรู้ก็แผ่ออกไปเท่ากัน ดวงใจออกไปเท่าใดดวงคิดก็แผ่ออกไปเท่ากันดวงคิดแผ่ออกไปเท่าใด ดวงรู้ที่เรียกว่า ดวงวิญญาณตรงกับดวงวิญญาณของมนุษย์อะก็แผ่ออกไปเท่าหน้าตักธรรมกายกลมรอบตัวสี่ชั้น ซ้อนกันอยู่ชั้นนอกคือดวงเห็นชั้นในเข้าไปคือดวงจำชั้นในเข้าไปคือดวงคิดชั้นในเข้าไปคือดวงรู้รู้นั้นต้องรู้ตรงนั้นแหละ เมื่อขยายส่วนเท่านั้นแล้วก็เขาเรียกว่าญาณ ถ้ายังไม่ขยายส่วนแล้วก็เขาเรียกว่าดวงวิญญาณ ถ้าขยายส่วนออกไปรูปนั้นแล้วก็เรียกว่าญาณ ตั้งแต่มีธรรมกายก็มีญาณทีเดียว นี่ญาณกับดวงวิญญาณผิดกันดังนี้ ไม่ใช่อย่างเดียวกันไม่ใช่อันเดียวกัน คนละอันทีเดียว จากพระธรรมเทศนาเรื่องโอวาท วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด แชร์ต่อได้บุญ